สวัสดีครับตั้นครับ
สวัสดีครับฮงครับ
รายการ Wedding Talk รายการที่จะมาพูดคุยถึงแง่มุมต่างๆของการจัดงานแต่งงาน วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องการเช่าสินสอดในงานแต่งนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วเลยเรื่องสินสอดนะครับ
ครับ
มาดูกันว่าการเช่าสินสอดเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ เรื่องเช่าสินสอดใช่ไหมครับ หลายๆคนอาจจะเคย ได้รับรู้นะครับว่า มีการเช่าสินสอดกันในงานแต่ง แล้วก็หลายๆคนก็คงจะไม่รู้ใช่ไหมครับ ผมไปหาข้อมูลมาเนาะ เรามาดูกันนะครับที่ค่าใช้จ่ายในการเช่าสินสอดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเช่าสินสอดเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ5 5% ต่อวัน โดยที่ขั้นต่ำเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 35,000 บาทต่อวัน 35,000 บาทเนี่ยคุณอาจจะได้เงินสด 500,000 ได้ทองอีกส่วนหนึ่งนะครับผม ซึ่ง ตรงเนี้ย ถ้าคุณใช้บริการเนี่ยก็จะมีคนนะครับเอาเงินมาให้คุณถึงที่เลยในวันงานนะครับผม แล้วก็เขาก็ดูแลรักษาทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ คุณไม่ต้องไป สนใจอะไรเลยเรื่องนี้นะครับ ซึ่ง แน่นอนครับ ก่อนที่เขาจะเอาเงินมาให้คุณในวันงานเนี่ย มันต้องมีการ ตกลงทำสัญญากันทั้งสองฝ่ายนะครับ อย่างชัดเจนนะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับ เขาจะรักษาความลับให้คุณ จะไม่มีการเอารูปการจัดงานของคุณไปลงใน Facebook ในเพจต่างๆ ว่าเนี่ยนะลูกค้าของเรา เป็นคนนี้นะ ได้เช่าเงินสดเท่านี้ทองเท่านี้แน่นอนว่าเขาไม่ทำครับ เป็นความลับของลูกค้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าการที่จะ ให้เช่าเนี่ย ทั้งครอบครัวของฝั่งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนี่ยต้องรับรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเขาเอา สินสอดไปให้ปุ๊บ เจ้าบ่าวเอาไปให้ฝั่งเจ้าสาว ฝั่งเจ้าสาวเก็บกลับบ้านไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องทำสัญญาและให้รับรู้ทั้งสองฝั่งจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ ซึ่งในวันงานนะครับ จะมีคนเอาสินสอดมาให้คุณ แล้วก็จะมีคนเฝ้าแน่นอนฮะ ซึ่งแน่นอนเนี่ย เขาก็จะเนียนๆนะครับ อาจจะปลอมตัวเป็นแขกมาร่วมงานนะครับ
ก็คือเนียนอยู่ในงานเพื่อเฝ้าสินสอดอันนี้แหละ
ใช่ใช่
โดยส่วนใหญ่เนี่ยสินสอดเนี่ยเขาคงไม่มาฝากคุณเป็นข้ามคืนนะครับ
ครับ
ก็คือเขาจะมาตอนเช้าแล้วก็เก็บกลับในวันนั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เขาจะปลอมตัวเป็นตากล้องนะครับ ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่โรงแรม ปลอมตัวเป็นทีมรันคิวเขาสามารถปลอมตัวได้พวกนี้เขาปลอมตัวเก่งนะฮะ ผมก็เคยเจอนะครับ ลูกค้าผมเนี่ยที่เช่าสินสอดในงาน อันเนี้ยเขาไม่ได้บอกผมหรอกครับ แต่ว่าผม พอดี แอบเห็นพอดี
เรียกว่าแอบเห็น
แอบเห็นพอดีครับ
แล้วคุณก็ยังสังเกตได้ด้วย แปลว่าเขาก็ปลอมตัวไม่เก่งเท่าไหร่
พอแอบเห็นแล้วก็เลยสังเกตครับ
อ๋อ
คือผมอะแอบเห็นเขาเอาเงินมาให้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ซึ่ง ผมมาลง detail อันนี้ดีกว่า
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วก็ในงานเนี่ยเขาก็ปลอมตัวนะครับเป็นทีมรันคิวซึ่งเขาไม่ใช่ครับเพราะว่าผมรู้ว่าทีมรันคิวมีใครบ้าง
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้ฮะแต่ว่าแขกทั่วไปก็คงไม่รู้หรอกนะครับพอดี พวกผมเข้า set up งานเช้าก็เลยแอบเห็นหน่อยนั่นเอง ครับ
อืมที่เมื่อกี้เห็นเนี่ยเห็นบอกว่ามีเรื่องค่าใช้จ่ายที่แบบเริ่มต้นประมาณ35,000แล้วถ้า เจ้าภาพเนี่ยหรือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยต้องการเช่าจำนวนน้อยเนี่ย มันก็พอได้ไหมจริงๆแล้ว
คือเขาบอกเลยครับว่าขั้นต่ำก็คือ 35,000 เพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับว่าเขามีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับทั้งค่าเดินทางนะครับค่าที่พักนะฮะแล้วก็ค่าคนนะครับที่ไปเฝ้าสินสอดให้คุณใช่ไหมครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็ประมาณ3คน4คนนะครับอยู่ที่
จำนวนสินสอด
จำนวนสินสอดด้วยนะครับแล้วก็รายละเอียดของงานด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องคุยกับทางบริษัทที่ให้เช่าสินสอดให้ชัด แล้วกันนะครับว่า ยังไงเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่ไปว่าจ้างเนี่ยก็คงไม่อยากให้แขกรู้ฮะว่าคุณไปเช่ามานะครับผมคุณจะให้เขาแต่งเป็นธีมอะไรจะปลอมตัวเป็นใครคุณไปคุยกันได้ชัดเลยว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนนะครับซึ่งพวกนี้มืออาชีพครับคุยได้
จริงๆแพงไม่แพงเนี่ย มันอาจจะเป็นค่าความเสี่ยงของคนที่ปล่อยให้เช่าด้วย
ใช่ครับผมก็เป็นค่าความเสี่ยงของเขานะครับ จริงๆเนี่ยเรื่องการเช่าสินสอดในงานแต่งเนี่ยคุณก็อย่าไปมองแล้วครับว่ามันเป็นการ โกหกหลอกลวงอะไรผมว่ามัน ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่า อันนี้เขาก็ไม่ได้มาหลอกเอาเงินจากแขกใช่ไหมไม่ใช่ว่าเขาสินสอดวางไว้เยอะแล้วจะเก็บเงินเข้างานขายตั๋วอะไรคุณที่ไหนก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของภาพลักษณ์บางครอบครัวเนี่ยเขาก็ ต้องการให้มันดูดีเพื่อที่ คนข้างบ้านจะได้ไม่เอาไปนินทาเฉยๆนะครับ เป็นการจัดการปัญหารูปแบบหนึ่งแล้วกันอยากให้มองอย่างนี้มากกว่านะฮะ
อืมครับ
แล้วก็ จริงๆเนี่ยอย่างลูกค้า ที่ผมบอกว่าผมเห็นว่าเขาเช่าเนี่ยก็ไม่ใช่ลูกค้าที่ไม่มีเงินนะฮะเขาก็เป็นคนรวยคนหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้ไปคุยเขาหรอกว่าเหตุผลในการเช่าของเขาคืออะไรนะครับแต่ ผมก็หาข้อมูลมาเนี่ยผมก็ทราบจากบริษัทเนี่ยครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนที่มาเช่าสินสอดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์อย่างเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องความสะดวกสบายด้วย คุณคิดภาพดูนะ สมมุตินะครับว่าสินสอดในงานนี้เป็นเงินสด5ล้านบาททอง20บาท คุณอย่าลืมนะครับว่า เงินสด5ล้านบาทเนี่ยไม่ใช่คุณเดินเข้าไปในธนาคารแล้วคุณบอกว่าขอเบิกเงินสด5ล้านบาทแล้วเขาจะมีให้คุณ ธนาคารไม่มีนะฮะคุณจะเบิกจำนวนเงินเท่านี้เนี่ยคุณต้องแจ้งล่วงหน้านะครับว่าคุณจะเบิกเงิน5ล้าน แต่ถ้าคุณต้องการธนบัตร ที่เป็นใบใหม่ซึ่งแน่นอนคุณต้องการใบใหม่ คุณก็ต้องบอกเขาล่วงหน้าให้เขาเตรียมไว้ให้ไม่งั้นเขาก็ไม่มีนะครับ ธนบัตรใบใหม่นะฮะต้องจองนะครับ แล้วก็ทองนะครับสมมติว่าทอง20บาทคุณมีอยู่หรือเปล่าถ้าคุณมีอยู่คุณก็ออกมาวางก็ได้ใช่ไหมฮะหรือถ้าคุณมีแล้วมันไม่สวยคุณอยากได้ทองก้อนคุณมีเป็นทองเส้นคุณว่ามันไม่โอเคคุณจะทำยังไงคุณจะไปซื้อ เวลานั้นอาจจะไม่ใช่เวลาที่ควรจะซื้ออาจจะเป็นทองเวลาที่โอ้โหทองมันขึ้นสูงสุดแล้วอะแพงมากอะคุณจะไปซื้อตอนนั้นเหรอคุณก็ไม่อยากจะซื้อใช่ไหมเพราะฉะนั้น การเช่าเนี่ยมันก็เป็น option ในการจัดการเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับยิ่งในวันงานนะฮะ ถ้าคุณเอามาที่งาน สินสอดทำพิธีอะไรกันเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะไปเก็บไว้ที่ไหนเก็บไว้ที่ห้องเจ้าสาวครับเก็บไว้ที่โรงแรมอะครับคุณก็ไม่สบายใจเก็บในรถเหรอครับ คุณอยู่งานถึงเย็นคุณจะมีความสุขไหมเนี่ย คุณต้องมานั่งพะวง กับทรัพย์สินจำนวนเนี้ยใช่ไหมฮะแล้วพอจบงานคุณทำยังไงต่อคุณจะเอาเงินสดไปฝากธนาคารเหรอฮะ ก็ มันก็ลำบากอะครับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นการเช่าสินสอดเนี่ยมันก็ช่วยคุณ จัดการ ปัญหาเรื่องพวกนี้แล้วก็ทำให้มีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องงานเช่าสินสอดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่ภาพลักษณ์อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของความสะดวกสบายด้วยนะครับซึ่งผมก็มองว่าเป็นทางเลือกที่ น่าสนใจทีเดียว
โอเคก็คือการเช่าสินสอดเนี่ยก็นับเป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งหรือเป็น solution อย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเจ้าภาพนะครับที่ ต้องการตอบโจทย์เรื่องภาพลักษณ์นะครับความสะดวกสบายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไม่มีผิดถูกนะครับก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่ถูกกฎหมายแล้วกันเรียกอย่างนี้
ครับ
นะครับไม่ผิดแน่นอนนะครับ
แล้วก็ถ้าคุณสนใจนะครับคุณก็ต้องไป search เอาเองครับทั้งจากGoogle จาก Facebook Instagram อะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่า มันเป็นธุรกิจที่ไม่ค่อยมีการบอกต่อเท่าไหร่นะ ใครจะมาบอกว่า เฮ้ยไปเช่าสิฉันก็เช่าเจ้านี้มาเขาไม่พูดกันใช่ไหมฮะเพราะงั้นคุณต้องไปหาเองครับแล้วก็ดูเจ้าที่มีความน่าเชื่อถือนะครับมีสัญญาที่ชัดเจนนะครับผม
ใช่เลยครับผม โอเคทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นเรื่องการเช่าสินสอดในงานแต่งนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนเติ้งนะครับจาก LineCense นะครับสำหรับภาพประกอบนะครับผมใครสนใจสินค้า LineCense นะครับก็สามารถเข้าไปที่เพจได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ